แล้วเนื้อคู่ของเรา โอ้ย โคตรชอบ 348 ปี 93 ไฟ pop-up งามแท้แม่คุณ ปะกันครั้งแรกก็ตกหลุมรักแล้ว แม่งกูนึกว่าสัก 4-5 ล้าน ยังหารู้ไหมครับ 7.9 ล้าน นั่งฝันกันต่อไป โอ้โห วิ่ง 40,000 ผมเห็นในพวก ใน YouTube อะแม่งเอามาทำเป็นแบบ ใส่โช้คถุงลม ใส่ล้อใหญ่ๆ VBS อะไรพวกนี้โคตรเฟี้ยวอะ ดูดิ โอ้ เห็นแล้วฟินอะ ไม่รู้นะครับ สำหรับผมเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับ โอ้ย ขออภัย 348 TS ไม่ได้ทำการบ้านมาด้วย กูดูตัวไหนมาแม่งไม่ได้รีวิวคันนั้นเลย มาดูภายนอกกัน โอ้โห คันนี้เดี๋ยวกันนะ 993 ใช่ไหม ปี 93 03 13 31 ปี โอเค ผมชอบมากเลยอะ เนี่ยตรงเนี้ยไฟ pop-up ติดติ๊กเกอร์ป่ะวะ โอ้ย สดด้วย แม่งมีตังกูจะเอามาทำเป็น Daily Use ใส่โช้คถุงลม เปิดประทุนได้ด้วยป่ะวันเนี้ย ถ้าเหมือนเปิดได้เลยเว้ย อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง แม่ง สุดว่ะ นี่แน่ ดูครับ ว้าบ ชันเนลลมเข้ามา โอ้โห ลาย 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 ไม่รู้รายละเอียดตัวนี้เลยว่ะ รุ่นนี้ ใครรู้ว่าเม้นเสริมด้วยนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียยังไง เราเปิดไงวะ อ๋อ นี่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  จับนี้นะ แล้วกดเข้าไป แล้วก็ดึง เยเดอร์ อู้ โอ้ อู้ โคตรหนาเลยอะ นี่ Ferrari มันต้องสีนี้ขอดูดิวัสดุเป็นไง อ๋อหุ้ม คือหุ้มอะแต่ความนุ่มไม่อยู่ละ โอ้ยก็อย่างว่าครับ ถ้าเป็นคนนี่หนังหน้าเหี่ยวไปกว่านี้เยอะแหละ อะไรวะ เออ <laughs> กูไปดึงล้อรถอีก ไหนดูดิเอ้ยมีกระจกไว้ นี่แผงนี่ไม่ขาดอุ้ยผมตรงนี้แม่งดูดีเว้ย เลอะไหม โอ้โหรถติดทีละมึงเอ้ย เนี่ยแหละ plain and simple เรียบง่ายอะไรวะอ๋อตกใจนึกว่าที่วางแก้วไปอยู่อย่างนี้ <laughs> ไอ้ที่วางแก้วอยู่อย่างนี้น้ำก็หกหมดนี่ครับ ใช่ป่ะเออ คนรีวิวแม่งก็โง่นะเออ สวยว่ะเนี่ยสีเงี้ยแม่งตัดกันดีว่ะ แน่นอนว่ะ อันนี้ก็แวะบ้านขนมบ้านอัยการอะไรเงี้ยตามทางด่วนนี่ก็ซื้อได้นะ โอ้ย30 ปีพี่เอาอะไรมาก คุณเบนซ์สมัยนี้ไม่ 5-6 หมื่นนะ 2-3 ปีนี่ก็ เย็นกว่านี้เยอะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าของสะสมครับ เย็ด นะ โอ้ถ้าเทียบกับพวกรถซิ่งยุค 90 นะ พวก Supra พวก RX-7 นะ คันนี้มานี่อยู่ในสภาพดี อาจจะเป็นเพราะว่ามันผ่านมือมาน้อยกว่า นะ มันไม่ค่อยช้ำเหมือนพวกนั้น พวกนั้นคนนั้นมักจะเอาออกไปซิ่ง อันนี้เหรอวะ แน่นอนว่ะ เนี่ยเปลี่ยนใส่ล้อ BBS โคตรหล่อ นี่โอ้โหดูการเปิด ลายเว้ย โอ้โห สุดยอด ระบบอุ้ยไม่มีสังคมเลยจะเนี่ย นั่งคนเดียวนะเนี่ย ดูดิ <laughs> ดูเบาะข้างนู้น ดูข้างนี้ ถ้าผมมีรุ่นนี้แม่ผมก็ไม่ขึ้นคันหนึ่งอะ แม่ผมก็ไม่ขึ้นคนหนึ่งแล้ว แม่ผมบอกอุ้ยเต้มันขับรถ จะอยู่ถึงอายุเท่าแม่หรือเปล่าลูก <laughs> ร้ายว่ะ โอ้ฝั่งคนนั่งนี่โคตรกริบเลย เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่วางแก้ววางปักน้ำก็ร่วง <chuckles> อืม ใช่ โอ้ อุ๊ยน่ารักเชียว นี่เห็นไหมเปิดได้จริงๆด้วยเด้อเห็นป่ะ ร้ายว่ะสวยว่ะดูดิ อืม แอร์เย็นเพลงเพราะ เบาะนุ่ม วิทยุไม่ต้องฟังหรอกฟังเสียงเครื่องเนี่ยแหละฟินละ นะอะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะดูกัน เหี้ยเกียร์อย่างนี้เห็นแต่ในหนัง โอ้ยถ้ากูรวยนะมีงบ10 ล้านนะ กูไม่ซื้อหรอกรุ่นนู้นนะ นี่ รุ่นนี้ แน่นอน ใส่โช้คถุงลม วางเครื่อง K20 <laughs> จะบ้าเหรอ เอออันนี้แหละเครื่องนี้แหละเครื่องเดิมเลยแหละใส่โช้คถุงลมโหลดเตี้ยๆ โคตรหล่อ เบาะตึงๆดูดิ อะไรวะ จริงๆขับ Ferrari นี่เบาะคนนั่งน่าจะย่นกว่านี้นะน่าจะมีคนนั่งเยอะกว่านี้ เออ นะครับขับรุ่นนี้แล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วย นะไม่ใช่ผู้นำประเทศนะผู้นำผู้หญิงเข้าโรงแรม <laughs> ไม่หรอก เบาะอะไรวะเบาะ Sparco เยส สวยว่ะ ผมชอบความ basic ความเรียบง่ายมัน นะ เฮ้ยที่วางแก้วไม่มีไม่ต้องกลัว ผมว่าตรงนั้นนะที่วางแก้วชอบกูเปิดกูเล่นหลายรอบ แม่งสภาพยังใหม่อยู่เลยว่ะ เนี่ยมีปะวะกูคาใจเปิดได้ ไม่มีว่ะ ที่เคลียร์บุหรี่เด้อเดี๋ยวนี้เขามีบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้ว นี่แล้วก็มีที่ฉีดยุงเผื่อไปเลยยุงไม่ใช่ พกใบก้อนไว้ เผื่อประตูมันเผื่อกระจกมันปิดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> แล้วยุงเข้าเขาฉีดยุงจะบ้าเหรอ เขาเปิดไว้มันจะได้ไม่อับครับ โอ้โหดู แค่ที่ปัดน้ำฝนเสียนี่กูจะมีเบอร์เปลี่ยนไหมวะเนี่ย คงเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่มันเราไม่เข้าใจหรอกมันเป็น ความยุ่งยากของคนที่มีตังค์นะครับคนไม่มีตังค์อย่างพวกเราไม่รู้หรอก เอ้าเชี่ยกูเดินวนมาตั้งนานเพิ่งเห็น เอ้ยค้างเว้ย ขออภัยครับเมื่อกี้เหงื่อหยดใส่กล้องกล้องเลยค้าง นะ เวลาดูอยู่จะเป็นไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็สำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ กดซับแล้วเนี่ยหรือไม่กดก็ได้นะเข้าไปดูในส่วนที่โพสต์ไว้ผมจะลงคู่มือซ่อมรถไว้ นะครับ รอบล่าสุดที่ลงไปก็มีอะไรวะ X3 ตัว E83 นะ E46 BM นะ แล้วก็ X1 ตัวแรก E84 สวยเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยฟุบ ฟุบ อ๋อ หลายว่ะ แล้วก็มี Civic FC FK แล้วก็ Civic FB FD ไม่แน่ใจลงหรือยัง เป็นคู่มือซ่อมถึงมันจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อยก็มีภาพให้คุณดูเวลาแกะเกิดอะไร ก็ยังพอเดาได้ สวยนะครับคันนี้ 7.9 ล้านปี 93 ซื้อไปเถอะ ซื้อเก็งกำไรครับรุ่นนี้ ซื้อแล้วพาผมไปนั่งด้วย อ่ะมาเฉพาะพิเศษเฉพาะ2คลิปเฉพาะคลิปนี้นะกับ คันนี้นะกับคันนู้นผมแถมนาฬิกา DIY Watch Club ให้ด้วย มาภายในเฉพาะสิ้นเดือนนี้นะครับ ถ้าเลยสิ้นเดือนนี้ ไม่ได้อย่าว่ากันนะ อ่ะไปแล้วครับฝากด้วยอีกคันหนึ่งที่ นะครับสวยมาก จัดไปแล้วพาผมไปลองด้วย นะครับข้างนอกก็ตามที่เห็นข้างในนี่กริบเลย ยิ่งเบาะฝั่งคนนั่งแม่งไม่มีรอยเลย อันนี้มีแค่ตรงนี้เอง เมื่อกี้ความสวยบังตากูไม่เห็นเลยนะ ภายในก็ตามที่เห็นเลยครับ ฝั่งคนนั่งก็อาจจะมีตามสภาพร่องรอยตามระยะแต่ว่าคันนู้นฝั่งนู้นนี่โคตรใหม่ สวยงาม ได้รีวิวเลย Ferrari ยุค 90 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ